Hello everyone, welcome to English Online Lesson with Teacher Boy. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับ Teacher Boy อ่ะวันนี้ Teacher Boy มีบทสนทนาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการถามเวลาและการตอบว่าเราถึงเวลาเนี้ยเรากำลังจะทำอะไรเป็นเวลาสำหรับทำอะไรนั่นเองเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงบทสนทนาเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อนไปกันเลย Let's go. คำแรก breakfast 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 ก็คืออาหารเช้านั่นเอง breakfast อาหารเช้า Next lunch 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 ก็คืออาหารเที่ยงคำต่อมา dinner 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 พอเดาได้ไหม มีอาหารเช้า มีอาหารเที่ยงแล้วก็ต้องมีอาหารเย็นนั่นเอง dinner แม่กำลังกินไก่อ่ะคำต่อมา play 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 คำนี้นักเรียนทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว play แปลว่าเล่นนะ Next do homework do homework Do homework แปลว่าอะไร do แปลว่าทำส่วน homework แปลว่าอะไรดูจากในรูป homework แปลว่าการบ้านนั่นเอง do homework แปลว่าทำการบ้านคำต่อมา read a book read a book read a book ดูจากในรูปแล้วเดาได้ไม่ยากเลย อ่านหนังสือ Next break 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 พอเดาได้ไหม break เห็นไหมเขาทำงานหรือเปล่าเขากำลังหยุดจากการทำงานแป๊บหนึ่งbreak ก็คือหยุดพักหยุดพักหรือเราจะหยุดพักผ่อนก็ได้สักแป๊บหนึ่ง break พักนั่นเองอ่ะทีนี้มาถึงบทสนทนา ในการถามคำถามเกี่ยวกับเวลา เราต้องถาม What time is it? What time is it? ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเราก็ตอบ It's 7 o'clock. It's 7 o'clock. ตอนนี้7โมงแล้ว7นาฬิกา It's time for breakfast. It's time for breakfast. มันถึงเวลาสำหรับอาหารเช้าเดี๋ยวครูจะแปลทั้งประโยคให้ฟัง What time is it? ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว It's 7 o'clock. It's time for breakfast. ตอนนี้7โมง7โมงแล้วเป็นเวลาสำหรับอาหารเช้า อ่ะ มาถึงประโยคที่ 2 What time is it? It's 7 o'clock. It's 7 o'clock. It's time to read a book. It's time to read a book. ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว ตอนนี้เวลา 7 โมง เป็นเวลาสำหรับอ่านหนังสือ อ่ะ ทีนี้ตรงเวลาครูยังไม่เปลี่ยน แต่ครูต้องมาเปลี่ยนกับ to และ for เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าหากเราใช้ for หากเราใช้ for ตรงคำข้างหลังเนี่ยต้องเป็นคำนาม เห็นไหม breakfast เป็นคำนาม หากเราใช้ for แต่หากเราใช้ to หากเราใช้ to ตรงคำข้างหลังต้องขึ้นต้นด้วยคำกริยานั่นเองถ้าเราใช้คำข้างหลังเนี่ยขึ้นต้นด้วยคำกริยาเราต้องใช้ to แต่ถ้าคำข้างหลังของเราเนี่ยเป็นคำนามให้เราใช้ for ไม่ยากเลยใช่ไหมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างบทสนทนากันอ๋อ sorry มาดูเห็นไหมนี่ความต่างของสองของตรงตัวนี้ for และ to It's 7 o'clock. It's time for breakfast. It's 7 o'clock. It's time to read a book เห็นไหม breakfast คืออาหารเช้าเป็นคำนามใช้ for ส่วน read a book ขึ้นต้นด้วยคำกริยาใช้ to ง่ายๆนิดเดียวทีนี้ตัวอย่างบทสนทนา What time is it? What time is it? It's 12 o'clock. It's time for lunch. It's 12 o'clock. It's time for lunch. What time is it? ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว It's 12 o'clock. It's time for lunch. ตอนนี้ 12 นาฬิกา เป็นเวลาสำหรับอาหารเที่ยงเห็นไหมใช้ for เพราะว่า lunch เป็นคำนามมาถึงคำนี้ What time is it? What time is it? It's 4 p.m. It's time to play football. What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้ว It's 4 p.m. It's time to play football. ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้ว เป็นเวลาสำหรับเล่นฟุตบอลประโยคต่อมา What time is it? What time is it? It's 11 a.m. It's time to break. It's time to break. What time is it? It's 11 a.m. It's time to break. What time is it ก็คือตอนนี้กี่โมงแล้ว It's 11 a.m. It's time to break. ก็คือตอนนี้เวลา 11 นาฬิกา ถึงเวลาสำหรับพักเบรกแล้วเห็นไหม break เป็นคำกริยา ก็เลยต้องใช้ to ก็จบไปแล้ว ทีนี้มาถึงการบ้านให้พวกเราเนี่ย อัดคลิปพูดบทสนทนาอันนี้มา ไม่จำเป็นต้องเหมือนของครูนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ What ให้นักเรียนอัดคลิปแล้วถามคำถามและตอบ What time it is? It's 4 p.m. It's time to play football. หรือนักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่นักเรียนเลย คำศัพท์ครูก็สอนไปแล้ว หรือว่านักเรียนจะเปลี่ยนเป็น What time it is? It's 7 p.m. It's time for dinner. It's 7 p.m. It's time for dinner ก็คือตอนนี้7โมง7โมงแล้ว หรือก็คือ1ทุ่มนั่นเอง เป็นเวลาสำหรับ กินอาหารเย็น เข้าใจไหมให้นักเรียนพูดบทสนทนา โดยใช้คำศัพท์ที่ครูให้ไปเนี่ยแบบนี้ แล้วก็พูดบทสนทนาที่ครูสอนไป แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูในไลน์โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ Thank you for your attention. Bye.